สวัสดีครับ พี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งความสวยความงามการประดับประดาของวัดสระทองนะครับบ้านกุดุกนะครับเพิ่นก็เอาธงหน้าแว่นหรือว่าธงใยแมงมุมนะครับมาแล้วเอาผ้าขาวม้ามาจับจีบ จับเป็นดอกนะครับก็สวยงามไปอีกนะครับนะครับผมสิพาชมนะครับคำภิระแฟนเพจสิพาชมนะครับ เบิ่งภาพรวมครับสวยนะครับ อันนี้คือการประดับนะครับประดับทางเข้าธงหน้าแว่นหรือธงใยแมงมุมนะครับกติกออ่าตัวนี้ก็สิเป็นไม้สามสามไม้เป็นหกหลักนะครับเบิ่งนะครับ ความสวยความงาม ตรงกลางก็จะมีการจับจับเป็นดอกนะครับเอาผ้าขาวม้ามาจับเป็นดอกนะครับความคิดแต่ละคนนะครับ การออกแบบครับเพิ่นก็สิเอาหลอดนะครับมาปาดบางอันก็สิเป็นด้ายไหมพรมมาปาดนะครับ มาตัด อันจั่งซี้เพิ่นก็สิเอาหลอดที่มีสีเขียวนะครับมาตัดนะครับนะครับศิลปะ อันนี้ก็เป็นที่นิยมนะครับทุกมื้อนี้แต่ละหมู่บ้านนะครับ แต่ละท้องที่ซุมื้อนี้ฟื้นฟูนะครับฟื้นฟูนะครับฟื้นฟูแบบโบราณอีสานกลับขึ้นมาจั่งซี้ก็พี่น้องบางคนอยู่นำวัดบางบ้านก็สิเห็นอยู่นะครับเนาะก็สิมีลักษณะจั่งซี้ อนุรักษ์หรือว่า อนุรักษ์ไว้นะครับ อนุรักษ์ไว้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ให้ลูกให้หลานคนรุ่นหลังเขาได้เห็น นะครับ ว่าอันนี้คือตั้งแต่พ่อแต่แม่บรรพบุรุษพาเฮ็ดพาทำมานะครับ ช่วงบุญกฐินช่วงบุญผะเหวดเพิ่นก็สิประดับนำศาลา ศาลาวัด นะครับ บางคนก็สิเฮ็ดไปประดับนำบ้านนำเรือนได้นะครับ บ่ผิดนะครับบ่ผิด นะครับ มันเป็น อันภาคเหนือเขาก็สิเอิ้นว่าตุงนะครับ อีสานเขาเอิ้นธงหน้าแว่น นะครับ สีสันแบบนี้ก็สวยนะครับ ใส่สีบ่หลาย สามสี สามไม้เป็นหกหลักนะครับ ตัวนี้สามไม้เป็นหกหลักนะครับ อันนี้เป็นไม้เสียบลูกชิ้นนะครับ หนึ่งสอง สาม สามไม้นะครับ สามไม้ครับ ทุกอันสามไม้เป็นหกหลักครับพี่น้อง ให้เบิ่งไปเรื่อยครับ ทางนั้นก็มีนะครับ ผู้ใดสิเอาไป เฮ็ดตามก็ เบิ่งในช่องคำภิระแฟนเพจนะครับ เฮ็ดบ่ยากครับธงหน้าแว่น นะครับ ผมก็ได้ลงคลิปวิธีการเฮ็ดแล้ว ผมลงคลิปในวิธีการเฮ็ดแล้วนะครับ จั่งซี้ก็สามไม้หกหลักนะครับ สามไม้เป็นหกหลัก สวยงามครับ ครับขอบคุณอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ติดตามคำภิระแฟนเพจนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ ขอให้มีความสุขนะครับ